กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการพรีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดใน patch 3.5 กันต่ออีกตัวละครหนึ่ง นั่นก็คือหนุ่มน้อยโชตะ Mika นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสีดาวที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้สุ่มกันใน patch 3.5 โดยคลิปในวันนี้เราจะมาดูข้อมูลของตัวละคร Mika กัน ว่าตัวละครนี้จะมีความสามารถอะไรบ้าง กลุ่มดาวของน้องเนี่ยจำเป็นจะต้องปลดหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องปลดเลยก็ได้ อาวุธและ artifact ณ ปัจจุบันเราเตรียมพร้อมได้แล้วหรือยัง สุดท้ายเรามาสรุปตำแหน่งและจุดเด่นของตัวละคร Mika กัน ว่าตัวละครนี้จะอยู่ในตำแหน่งไหนกันแน่ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำโค้ดส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สำหรับตัวละคร Mika เนี่ยจะเป็นตัวละครใช้หอกธาตุน้ำแข็ง ในการเติบโตของน้องเนี่ยจะเด่นไปทางด้านค่าพลังชีวิตที่ให้มาสูงถึง 24% และเมื่อเราเนี่ยเอามาบวกกับค่าพลังชีวิตพื้นฐานที่ให้มาสูงถึง 12,506 ก็ทำให้ตัวละคร Mika เนี่ยมีค่าพลังชีวิตที่สูงมากๆ และสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะเตรียมพร้อมให้กับหนูน้อย Mika ของเราเนี่ยก็สามารถเตรียมพร้อมได้ตามนี้เลย ยิงฟาร์มก่อนเนี่ยเราก็ได้เล่นก่อนนะ และถัดมาเรามาดูการโจมตีของตัวละคร Mika กันสำหรับการโจมตีปกติของน้อง Mika เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมด 5 ครั้ง โดยการใช้อาวุธหอกและหน้าไม้โจมตีใส่ศัตรู ซึ่งการโจมตีตรงนี้ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลย และถัดมาสำหรับการชาร์จโจมตี Mika เนี่ยจะทำการพุ่งโจมตีไปข้างหน้า สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่พุ่งผ่าน ซึ่งการชาร์จโจมตีตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวละครทั่วไปเลย และต่อมาเรามาดูสกิลท่าของตัวละคร Mika กันต่อดีกว่า กับสกิลท่าที่ชื่อว่า Starfrost Swirl Mika เนี่ยจะใช้หน้าไม้ในการโจมตีใส่ศัตรู และมอบ buff พิเศษที่ชื่อว่า Soul Wind ที่จะเพิ่มโบนัสความเร็วในการโจมตีให้แก่สมาชิกในทีมเนี่ยเป็นระยะเวลานานถึง 12 วินาที ซึ่งการใช้สกิลท่าตรงนี้เราสามารถกดได้ 2 แบบ คือการกดแบบปกติและการกดแบบค้าง ซึ่งการกดแบบปกติเนี่ยก็จะเป็นการใช้หน้าไม้โจมตีด้วยเจ้าตัว Full Force Arrow ที่จะทะลุผ่านใส่ศัตรูสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง และมอบ buff Soul Wind ให้กับสมาชิกทุกคนในทีม แต่ว่าถ้าเป็นการกดค้างเนี่ย Mika เนี่ยจะทำการเล็งล็อกเป้าหมาย ยิงเจ้าตัว Lime Star Flare ที่จะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งแก่ศัตรู ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยทำ damage ไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะเกิดการระเบิดออก ปล่อยเจ้าตัว Lime Star Shade สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งแก่ศัตรู ซึ่งการทำ damage ตรงนี้จะสามารถทำ damage ได้มากสุดเพียงแค่ 3 ตัวเพียงเท่านั้นสำหรับเจ้า cooldown สกิลท่าเนี่ยจะนานถึง 15 วินาที ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอัพเลเวลตัวละคร Mika และปลด Passive Skill ก็จะทำให้เจ้าตัว buff โซวินเนี่ยมีความสามารถขึ้นไปอีกสำหรับความสามารถของเจ้าตัว buff โซวินที่ปลด Passive Skill แล้วเนี่ยจะเพิ่มโบนัสความเสียหายกายภาพเนี่ย 10%ต่อเจ้าตัว 1 Detector Stack ซึ่งเจ้าตัว Detector Stack เนี่ยก็จะเก็บจากการใช้สกิลท่าแบบปกติและการกดแบบค้าง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำการกดแบบปกติโจมตีด้วยเจ้าตัว Full Force Arrow ถูกศัตรูเนี่ยมากกว่า 1 ตัว ก็จะได้รับเจ้าตัว Detector Stack เนี่ยต่อศัตรูที่เพิ่มเติม ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยโจมตีด้วยการใช้สกิลท่าแบบปกติเนี่ยโดนศัตรู 2 ตัว ก็จะได้เจ้าตัว Detector Stack เนี่ย1 Stack ถ้าเพื่อนๆเนี่ยโจมตีทั้งหมด 3 ตัว ก็จะได้เจ้าตัว Detector Stack เนี่ยทั้งหมด 2 Stack แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้สกิลท่ากดแบบค้างเนี่ยยิงเจ้าตัว Lime Star Shade ถูกศัตรูก็จะได้เจ้าตัว Detector Stack เนี่ย1 Stack ของเจ้าตัว Lime Star Shade แต่ละอัน โดยการเก็บ Stack ของเจ้าตัว Detector Stack เนี่ยจะได้สูงสุดเพียงแค่3 Stack เพียงเท่านั้น แล้วถัดมาเรามาดูสกิลท่าไม้ตายของตัวละคร Mika กันต่อดีกว่า กับสกิลท่าไม้ตายที่ชื่อว่า Skyfeather Song Mika เนี่ยจะทำการอัญเชิญอธิษฐานคำสอนแห่งอัศวิน เพื่อฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่สมาชิกทุกคนในทีม โดยจะคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Mika พร้อมกับเข้าสถานะที่ชื่อว่า Eagle Flu โดยความสามารถของสถานะ Eagle Flu เนี่ยจะทำให้ตัวละครในสนามเนี่ยเมื่อโจมตีปกติถูกศัตรูจะฟื้นฟูค่าพลังชีวิต โดยจะคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Mika โดยเอฟเฟกต์ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ทุก 2.5 วินาทีสำหรับระยะเวลาของสถานะ Eagle Flu เนี่ยจะนานถึง 15 วินาที cooldown สกิลท่าไม้ตายเนี่ย 18 วินาที ส่วนค่าพลังงานเนี่ยใช้ถึง 70 หน่วย ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะกังวลมากๆเลย และต่อมาเรามาดู Passive Skill ของน้อง Mika ที่เหลือกันต่อดีกว่า กับ Passive Skill แรกที่ชื่อว่า Demarcation เมื่อเราเนี่ยมีตัวละคร Mika อยู่ในทีม จะแสดงตำแหน่งของวัตถุดิบพิเศษของเมืองมอนสแตดที่อยู่ใกล้บน minimap และต่อมากับ Passive Skill ที่ 2 ซึ่ง Passive Skill นี้ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่จะ buff เจ้าตัวโซวินให้บวกโบนัสความเสียหายกายภาพเนี่ยมากขึ้น และต่อมากับ Passive Skill สุดท้าย Topographical Mapping เมื่อสมาชิกในทีมเนี่ยอยู่ในสถานะ Eagle Flu จากการใช้สกิลท่าไม้ตาย และ buff เจ้าตัวโซวินจากการใช้สกิลท่าทั้งคู่ เมื่อทำการโจมตีแล้วติด Critical เนี่ยจะได้รับเจ้าตัว Detector Stack เนี่ย1 Stack และสามารถเก็บ Stack เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1 Stack ก็หมายความว่าจากเดิมเนี่ยเก็บได้เพียงแค่3 Stack เพียงเท่านั้นก็จะกลายเป็น4 Stack สำหรับตอนนี้เราก็รู้ความสามารถของตัวละคร Mika เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มดาวของน้องกัน ว่าตัวละครนี้จำเป็นจะต้องปลดกลุ่มดาวหรือเปล่า เรามาเริ่มต้นกับกลุ่มดาวที่ 1 กันก่อนเลย ที่จะลดระยะเวลาการเกิดเอฟเฟกต์ฟื้นฟูค่าพลังชีวิต ในสถานะ Eagle Flu จากการใช้สกิลท่าไม้ตาย โดยเปอร์เซ็นต์การลดตรงนี้จะเท่ากับ buff เจ้าตัวโซวินจากการใช้สกิลท่าที่จะ buff ในเรื่องของโบนัสความเร็วในการโจมตี ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเพื่อนเนี่ยอยากจะให้เอฟเฟกต์การฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของสกิลท่าไม้ตายเนี่ยไวมากยิ่งขึ้น ก็ต้องอัพสกิลธาตุนะ และต่อมากับกลุ่มดาวที่ 2 เมื่อ Mika เนี่ยใช้สกิลท่าโจมตีถูกศัตรูครั้งแรก จะได้เจ้าตัว Detector Stack เนี่ย1 stack และในส่วนกลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับสกิลท่าไม้ตาย และสกิลท่าเนี่ย3เลเวล อัพได้สูงสุดเนี่ย15เลเวล และต่อมากับกลุ่มดาวที่ 4 เมื่อตัวละครที่อยู่ในสถานะ Eagle Flu จากการใช้สกิลท่าไม้ตายเนี่ยโจมตีฟื้นฟูค่าพลังชีวิต จะฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับตัวละคร Mika เนี่ย3หน่วย โดยเอฟเฟกต์ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้สูงสุดเพียงแค่ 5 ครั้งเพียงเท่านั้น และสุดท้ายกับกลุ่มดาวที่ 6 ที่จะมีความสามารถในการเพิ่มการเก็บเจ้าตัว Detector Stack เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 อัน และนอกจากนี้เมื่อตัวละครในสนามเนี่ยได้รับเจ้าตัว buff Soul Wind จากการใช้สกิลธาตุเนี่ยจะเพิ่มความแรง critical ให้กับการโจมตีกายภาพเนี่ยถึง 60% และต่อมาเรามาดูอาวุธและ artifact ที่เราจะเตรียมพร้อมให้กับน้อง Mika กัน ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเตรียมพร้อมอะไรให้น้อง Mika ได้บ้างสำหรับอาวุธที่ผมอยากจะแนะนำให้กับน้อง Mika เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้น้อง Mika เป็นตัวละครสายฟื้นฟูค่าพลังชีวิตแบบเต็มเปี่ยมเนี่ยผมจะแนะนำเป็นอาวุธ 5 ดาวอย่างเจ้าตัว Staff of Homa ที่บวกในเรื่องของค่าพลังโจมตีและความแรง critical ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้น้อง Mika เนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญยังบวกค่าพลังชีวิตให้กับน้อง Mika อีกด้วย ก็ทำให้น้อง Mika เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับปาร์ตี้ในทีมได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยอยากจะให้น้องเป็นสาย support ไม่สนใจในเรื่องของ damage เลย ก็แนะนำเป็นเจ้าตัว Black Tassel ซึ่งเจ้าตัว Black Tassel เนี่ยก็บวกค่าพลังชีวิตเนี่ยที่สูงมากๆ โดยอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นแค่เพียงอาวุธ 3 ดาวเพียงเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัว 2 อาวุธชิ้นนี้ผมขอเน้นย้ำว่าน้อง Mika ต้องมีค่าพลังงานที่เพียงพอนะ ซึ่งถ้าน้อง Mika เนี่ยมีค่าพลังงานไม่เพียงพอในการใช้สกิลท่าไม้ตาย ผมก็จะแนะนำเป็นอาวุธสายฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับน้อง Mika แทน อย่างเจ้าตัว Favonius Lance ซึ่งเจ้าตัวอาวุธชิ้นนี้ก็บวกในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับน้อง Mika เนี่ยที่สูงมากๆประมาณหนึ่งเลย และนอกจากนี้เมื่อโจมตีติด critical เนี่ยยังมีโอกาส drop อณูธาตุฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับน้อง Mika และสมาชิกในทีมได้อีกด้วย เจ้าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยในสายฟื้นฟูค่าพลังงาน และต่อมาเรามาดู artifact ของน้อง Mika กัน ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเตรียม artifact อะไรให้น้องได้บ้าง โดยเจ้า artifact ตรงนี้เท่าที่ผมลองดูแล้วก็จะมีทั้งหมด 3 เซตที่พอจะเล่นกับน้อง Mika ได้ โดยเซตแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือเจ้าตัว Ocean Heal Cam ที่บวกโบนัสการรักษาให้กับน้อง Mika และเมื่อตัวละครเนี่ยทำการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับตัวละครเองหรือว่าสมาชิกในทีมเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายกายภาพ โดยคิดจากเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับปาร์ตี้ในทีม แต่ว่าตามเพื่อนเนี่ยไม่มี artifact อย่างเจ้าตัว Ocean Hillcam และมีปัญหาในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงาน ใส่เป็นเจ้าตัว Tenacity บวกกับ Emblem ก็ได้นะ artifact นี้ก็เล่นได้เหมือนกัน หรือว่าท่านเพื่อนเนี่ยอยากจะให้ตัวละคร Mika เนี่ยเป็นสายฟื้นฟูค่าพลังชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ใส่เลย Tenacity บวกกับ Maiden แต่ว่าท่านเพื่อนเนี่ยอยากจะให้ตัวละคร Mika เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่จะทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น ก็จะแนะนำไปเลยกับเซต Noblesse ทั้งหมด 4 ชิ้น ซึ่งการใส่ Noblesse ทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ยเมื่อตัวละคร Mika เนี่ยกดใช้ skill ท่าไม้ตาย ก็จะบวกโบนัสพลังโจมตี ให้กับสมาชิกทุกคนในทีมเนี่ยถึง 20%เป็นระยะเวลานานถึง 12 วินาทีซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น และในส่วนการใส่ artifact แต่ละชิ้นเนี่ยผมจะให้มงกุฎเนี่ยเป็นโบนัสการรักษาถ้วยเนี่ยเป็นค่าพลังชีวิต และนาฬิกาเนี่ยผมจะให้ใส่เป็นการฟื้นฟูค่าพลังงาน เพราะเท่าที่ดูแล้วน้อง Mika เนี่ยน่าจะฟื้นฟูค่าพลังงานไม่ดีมากนัก และต่อมาเรามาดูการจัดทีมให้กับน้อง Mika กัน ซึ่งทีมของน้อง Mika เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเพียงแค่ตัวอย่างเดียว เพราะว่าน้อง Mika เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเหมาะกับทีมกายภาพมากๆ โดยเจ้าทีมนี้เราจะต้องทำปฏิหารอย่างเจ้าตัว Superconduct ที่จะเป็นการทำปฏิหารระหว่างธาตุไฟฟ้ากับธาตุน้ำแข็ง เพื่อลดความต้านทานกายภาพแก่ศัตรู และหลังจากนั้นก็จะให้ตัวละคร Mika เนี่ย buff ในเรื่องของโบนัสความเสียหายกายภาพ ซึ่งตัวละคร DPS สายกายภาพที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็คือตัวละครอย่างยูล่าแต่ถ้าเพื่อนเนี่ยไม่มีตัวละครยูล่าก็ใส่ตัวละครอื่นก็ได้ที่ในเรื่องของการทำ damage กายภาพ และสุดท้ายก่อนที่เราเนี่ยจะไปสรุปตำแหน่งและจุดเด่นของน้อง Mika กัน เรามาดูแนวทางการเล่นของน้องกันดีกว่า ว่าน้องเนี่ยเราจะเล่นยังไงได้บ้าง สำหรับการโจมตีปกติเนี่ยน้องเนี่ยไม่ต้องอัพพรสวรรค์เลยแม้แต่นิดเดียวน้องไม่จำเป็น ส่วน skill ธาตุเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยง่าย ๆ ก็คือ ให้เราเนี่ยโจมตีถูกศัตรูมากกว่า 1 ตัว ไม่ว่าจะเป็นการกดแบบปกติหรือว่าการกดแบบค้าง เพื่อ buff โบนัสความเสียหายกายภาพให้กับปาร์ตี้ในทีม และหลังจากนั้นค่อยสลับหาตัวละครทำ damage กายภาพในทีม และในส่วน skill ท่าไม้ตายเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยใช้ skill ท่าไม้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเนี่ยใช้ skill ท่าโจมตีใส่ศัตรูเพื่อจะได้ buff จากเจ้าตัว Passive Skill เป็นการเก็บเจ้าตัว Detector Stack สรุปสุดท้ายสำหรับตัวละคร Mika เนี่ยตำแหน่งเนี่ยก็แน่ๆอยู่แล้วล่ะ เป็นตัวละครสาย support สายฟื้นฟูค่าพลังชีวิต โดยมีจุดเด่นหลักๆเนี่ยก็คือการ buff ความเร็วในการโจมตี buff โบนัสความเสียหายกายภาพ ให้กับสมาชิกทุกคนในทีม จากการใช้ skill ธาตุและนอกจากนี้ยังทำให้การโจมตีปกติของสมาชิกทุกคนในทีมเนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้ โดยจะมาจากการใช้ skill ท่าไม้ตายของตัวละคร Mika และนอกจากนี้การปั้นตัวละคร Mika เนี่ยก็ปั้นตามฉบับสาย sup เลย ก็คือเน้นในเรื่องของค่าพลังชีวิตฟื้นฟูค่าพลังงานโบนัสการรักษา ซึ่งปั้นแค่ 3 อย่างเนี้ยตัวละคร Mika เนี่ยก็เก่งแล้ว และส่วนกลุ่มดาวของตัวละคร Mika เนี่ยก็คุ้มค่าทุกกลุ่มดาวเลย แล้วก็จบไปแล้วสำหรับการพรีวิวตัวละคร Mika ยิ่งในเพื่อนๆเนี่ยเป็น main สายกายภาพอย่างยูล่าเคอร์ชิงฟิสตัวละครพวกนี้ต้องการ Mika มากๆ เพื่อทำให้ทีมของพวกเธอเนี่ยเติมเต็มมากยิ่งขึ้น และถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วยสำหรับวันนี้ MGspace คงต้องกราบขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย